ครับเขาทำมา ลุกความที่สุราลุกเลย
5 4 3 2สุระลุกขึ้นครับ
ได้เหมือนกันค่ะ
เวลาเข้ามาอยู่นี่
ทำกลับไม่ได้
เออ แล้วมันก็อยากให้เราทำกลับนั่นแหละ เพราะมันทำขนาดนั้น
ถ้าเราทำกลับไม่ได้เราก็ซื้อเอา
ถ้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวคงมาไม่ได้ไกลขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเขาเล่นอยู่ก็ไม่ข้ามเขาไปเนี่ย
ผมแอบเล่น
ไอ้ห่าเขาจะ อ่ะว่าไงต่อแล้วเนี่ย
ถ้าทำกลับ
คัดถ้าทำกลับทำไมนะ
คัดทำไม
ถ้าทำกลับทำไมนะอ่ะให้จบ
ทำกลับไม่เป็นก็ซื้อเอา
ซื้ออะไรครับ
ไม่ใช่กับข้าว
ซื้อจับตูดเนี่ยนะ
เขาบอกเขาทำกลับไม่เป็น หมายถึงว่าเพื่อนจับตูดแล้วเขาทำกลับไม่เป็นจับกลับไม่เป็น
ทุกคนเลย
นี่ไม่ติดอ่ะ สายหลุดมั้ง
ที่ผิดจังหวะด้วย
ดูสายด้วยสายหลุดมั้ง
ภูมิมองหน้าพี่จิ้มหน่อย พี่จิ้มเข้าไปกอดภูมิให้หน่อยครับ พี่จิ้มค่อยๆหันมา
หลังจากพูดไว้นั่น
หันมาเสร็จปุ๊บ ปึ้ง